คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 24 มีนาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์ครับลงสนาม 8 คู่ และ 2 คู่เช่นเคยหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง NBA 222 คู่แรก Detroit Pistons ครับตอนตี 2ดวลกับนกกระทุงนิวออร์ลีนพิลิแคนส์ ส่วนคู่ต่อมาตี 2ครึ่งตอนดึกเช่นกันครับบรรเลงเพลงแจ๊สยูทาห์แจ๊สดวลกับคลิฟแลนด์คาวาเลียครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 เกมนี้สรุปผลงานหน้าช่องล่าสุดเมื่อเช้านี้ครับก็มา 1 แล้วก็เจ็บไป 1 ครับ โดยคู่แรกอินเดียนาเพเซอร์ครับสกอร์สูงต่ำเจอกับบรุกลินเนสเปิดมาที่ 221 ครับ แล้วก็ต่ำตมเช่นเคยครับ จบแค่สกอร์ 108-103 เท่านั้นครับเพเซอร์ชนะไปแค่ 5 แต้มไม่สามารถข้ามราคาเปิดได้ครับ รวมถึงสกอร์สูง 221 ครับ ในคู่นี้จบแค่ 211 เท่านั้นต้องกราบขออภัยในคู่แรกครับ ส่วนคู่ที่ 2 ไม่มีปัญหาเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบครับสำหรับนิวยอร์กนิกส์ดวลกับวอชิงตันวิซาร์ดครับเปิดสูงต่ำมาด้วยสกอร์ 222 ครับ แล้วก็ทำท่าจะไม่ถึงครับ แต่สุดท้ายก็จบไปด้วยสกอร์ 122-103 นิวยอร์กนิกส์สามารถปราบได้แบบราบคาบขาดลอยครับ แล้วก็สกอร์รวมอยู่ที่ 225 ข้ามฟากราคาเปิดมา 3 แต้มครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถแก้ตัวได้จากคู่แรกครับที่ผิดพลาดไปครับ ก็ต้องมาดูในเช้าวันพรุ่งนี้ครับว่า 2 คู่ที่ให้ในวันนี้ครับ จะมามากน้อยขนาดไหนครับ ไปที่คู่แรกกันก่อนครับ โดยคู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านดีทรอยต์พิสตันครับวันนี้เปิดสนามลิตเติ้ลซีซ่าอารีนา ต้อนรับการมาเยือนของนกกระทุงนิวออร์ลีนพิลิแคนตอนตี 2โดยดีทรอยต์พิสตันครับนำโดยอดีตดราฟอันดับหนึ่งอย่างเคทแคนนิงแฮมมาลิกบิสลีย์ออซาทอมสันโทเบียสแฮร์ริสครับแล้วก็จาเลนดูเรน ส่วนทีมเยือนครับ ทางด้านนกกระทุงนิวออร์ลีนพิลิแคนครับนำโดยโฮเซ่อโวราโดซีเจแม็กคอลลัมไซออนวิลเลียมสัน เคลลี่โอลินิกครับแล้วก็อีฟมิสซี่โดยทีมเยือนครับจะไม่มีเบรนดอนบอสตันตัวสำรองของทีมครับส่วนเจ้าบ้านดีทรอยต์พิสตันจะขาดทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์แล้วก็จาเดนไอวี่ เทียบผู้เล่นกันแล้วดีทรอยต์พิสตันก็ถือว่าเหนือกว่าชัดเจนครับแต่คู่นี้เลือกฝั่งค่อนข้างเสี่ยงเช่นกันครับเนื่องจากพิสตันเป็นต่อถึง 11 แต้มครับแล้วก็สถานะของเจ้ารถถังไซออนวิลเลียมสันยังไม่แน่นอนครับผมมองว่าวันนี้ครับทั้งสองทีมไม่น่าจะเน้นเกมรับเท่าไหร่ครับคิดว่าการผลิตสกอร์เกิน 230 น่าจะเป็นไปได้มากกว่ายืนฝั่งสูงในคู่ดีทรอยต์พิสตัน ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 การพบกันระหว่างบรรเลงเพลงแจ๊สครับยูทาห์แจ๊สเปิดสนามเดลต้าเซ็นเตอร์ตอนตี 2:30ต้อนรับการมาเยือนของคลิฟแลนด์คาวาเลียทีมอันดับหนึ่งของสายตะวันออก โดยยูทาห์แจ๊สครับประกอบไปด้วยไอเซียคอยเลอร์ครับโคลินเซ็กตันโคดี้วิลเลียมส์ส่วน power forward เป็นสวาติสลาฟมิไคลูครับรวมถึงวอลเกอร์เคสเลอร์ยังคงยืนเซนเตอร์ ส่วนคลิฟแลนด์คาวาเลียมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับนำโดยไดรุสการแลนกับโดโนแวนมิเชลเสริมด้วยแม็กซ์รูทและหอคอยคู่อีวานโมบรีกับจาริตอาเลนเจ้าหัวฟูลงสนามครบครับ เจ้าบ้านแจ๊ส 5 เกมหลังสุดชนะได้แค่เกมเดียวครับ ส่วนคลิฟแลนด์คาวาเลียครับ แพ้มา 4 เกมรวดแล้วครับ ก็เป็นสิ่งที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นในซีซั่นนี้ครับ เพราะฉะนั้นในเกมนี้ครับคลิฟแลนด์น่าจะเป็นบาสอันครับ น่าจะบุกมาสร้างสกอร์แบบเต็มที่ และด้วยความที่เล่นกันในบ้านของยูทาห์แจ๊สคงจะไม่ยอมแพ้แบบง่ายๆครับ ก็น่าจะใส่กันแบบยับเยินในเกมนี้ครับ ทุกสำนักเปิดมา 235 เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างจะสูงครับ แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าในวันนี้ครับ ทั้ง 2 ทีมก็ไม่ได้มีความกดดันอะไรครับ 235 ยืนฝั่งสูง ทัศนะจารย์เจ 24 มีนาคม 2025 ครับ คู่แรกดีทรอยต์พิสตันดวลกับนกกระทุงนิวออร์ลีนเพลิแคนเปิดมา 230 ครับ คิดว่าทั้ง 2 ทีมน่าจะช่วยผลิตสกอร์ได้เกินนี้ครับ ขอยืนฝั่งสูงในคู่พิสตัน ส่วนคู่ที่ 2 ครับคลิฟแลนด์คาวาเลียดวลกับยูทาห์แจ๊สครับคลิฟแลนด์เองก็ถือว่าผิดฟอร์มไปหลายเกมครับ เกมนี้ไม่ควรเลือกฝั่งครับไปสกอร์สูงอีกหนึ่งคู่ 235 มองว่าแจ๊สเล่นในบ้านครับ น่าจะต่อกรกับคลิฟแลนด์ได้อย่างสนุกครับ แล้วก็มีการสร้างสกอร์แบบถล่มทลายเกิน 235 ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ